โอ้ย ดันเข้าไป ดันเข้าไป ฮ่า โอ้ย อีกกี่กิโลจะถึงปั๊มน้ำมันเนี่ย ขี้เกียจลากแล้วนะ ไม่รู้ นี่มันทางป่ากลางเขาเลยเนี่ย บนภูเขาเนี่ยคงไม่มีบ่อน้ำมันหรอก โอ้ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว รถมันต้องน้ำมันหมดอะไรตอนนี้เนี่ย ใช่ใช่ เออ แต่เรามีวิธีดีๆอย่างหนึ่งนะ มีอะไรล่ะ จำได้ว่านายเนี่ยเอาผ้าห่มมาไม่ใช่เหรอ โอ้ เราก็นอนในรถเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ โอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากเลยอะ งั้นเอาอย่างนี้ เราเข็นรถไปจอดข้างทางก่อน จากนั้นเราก็ทำที่นอนนอนได้เลย ตรงข้างหลังเนี่ยน่าจะโอเคเลย เออ ดีเหมือนกันนะ อุ้ย ลืมไป มีอะไรงั้นเหรอ นายรู้ไหมอะว่าในป่าเนี่ยมันมีสัตว์ร้ายด้วยล่ะ ปกติอะมันจะออกมาตอนคืนด้วย ก็แค่สัตว์ร้ายจะไปกลัวอะไรมันมาก เฮ้ย อย่างน้อยเนี่ยก็แค่ช้างป่าที่ไม่ตกมันแค่นั้นแหละ เหรอ
2 นาทีต่อมา
นอนตรงนี้โอเคเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวฉันขอไปเอาของข้างล่างแป๊บหนึ่งนะ ฮะ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ไหน เฮ้ย อื้อหือ รู้สึกเหมือนจะมีของอร่อยแถวนี้แฮะ เฮ้ย มันเดินเข้ามาเลย เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย อย่า อย่า เฮ้ย อย่า เฮ้ย นั่นมันใครเนี่ย ทำไมมันเก่งจังอะ เฮ้ย ดูดิ มันเก่งมากเลยอะ โอ้โห มันเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้ ผมคือทัตสึมิ โอ้โห สุดยอดเลยอะ อ่ะ เป็นไงล่ะ เออ ผมถามอะไรทุกอย่างได้เลยครับ มีเลยล่ะ เล่ามาได้เลย ทำไมคุณถึงเก่งจังอะครับ ใช่ใช่ เมื่อกี้นี่แบบฟันทีเดียวตายเลยอะ โอ้ ที่ผมอะทำเก่งได้ขนาดนี้ เพราะว่าผมเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่จะได้เป็นทหารนั่นแหละ ทัตสึมิ นายรู้ไหมว่า การเป็นทหารน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันต้องถูกฝึกมายิ่งกว่านี้ ใช่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดมาแล้วทำได้เลยนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวฉันจะลองไปสมัครดู โอเค สู้ๆนะทัตสึมิ ฉันเป็นกำลังใจให้นะ อ่ะ ส่วนดาบอันนี้เนี่ย ฉันให้พวกนายสองคนนะ ฉันเนี่ยก็อยู่ที่นี่ไม่ได้นานหรอก ถ้าพวกนายเจออะไรไม่ดีนอกจากนี้แล้วก็ใช้ดาบเนี่ยจัดการมันนะ โอเคครับผม ผมใช้ดาบเป็นอยู่แล้ว งั้นก็แค่นี้นะครับ ผมจะเดินทางไปต่อ โอเค บ๊ายบาย โอ้ย เสียดายจังเลย ที่ไม่ได้อยู่กับพวกนั้น เพราะฉันเนี่ย มีภารกิจหลายอย่างเลย โอ้ โอ้ ที่นี่มันที่เกณฑ์ทหารนี่นะ ลองเข้าไปสมัครดูดีกว่า
10 นาทีต่อมา
คุณไม่ผ่านเกณฑ์ คุณไม่มีสิทธิ์เป็นทหาร จ้า โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ผ่านเกณฑ์ตั้งหลายอย่าง ฉันคงต้องขอดาบพวกนั้นคืนละ เพื่อมาฝึกฝนอีกทีหนึ่ง ถึงจะเป็นทหารก็แค่เป็นขี้ข้าเขาแหละ โอ้ อะไรเนี่ย นี่ทัศมิ นายรู้จักชื่อฉันได้ไงล่ะ อ๋อ ก็ตอนนั้นน่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ โอ้ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ก็แค่นิดหน่อยอะครับ เออ ฝีมือมันก็ไม่เบานี่ ถ้ามันมาอยู่กลุ่มเดียวกับเรา น่าจะดีนะ เราฝากไปบอกบอสไปก่อนก็ได้ ทุกคนปฏิบัติงานได้ดีมาก บอสครับ บอสครับ มีอะไรเหรอภูผา เออ ผมเจอคนคนนึงครับ เขาฝีมือสุดยอดมากเลยครับ อยากชวนเขามาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเรา เออ ได้ แต่มันต้องโชว์ของกัน โอ้ แบบนี้นี่เอง แต่ฉันน่ะ จะไปฝึกเป็นทหารที่อื่นต่อ ไปละ เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ อย่าไป ภูผา เพราะฉะนั้นจะเจ็บ ไปก็ได้ เออ ฉันลืมบอกไปนะว่า ถ้านายอะได้เข้ากลุ่มพวกเราอะ รู้ไหมว่ากลุ่มของพวกเราอะ เวลาถึงมื้ออาหารกันใช่ไหม มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเนื้อปลาแซลมอน เนื้อสเต็กก็เหลืออร่อย พิซซ่า สปาเกตตี้ มักกะโรนี โอ้โห หลายอย่างเลย เครื่องดื่มก็เย็นสดชื่นไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ โอ้โห เข้าแน่นอนล่ะ แต่จุดประสงค์ของนายอย่าเป็นเรื่องนี้นะ ได้เลย ป่ะ โอ้ ไม่รอกันเลย รักษาเทกูของทุกคนไว้ให้ดีๆ เฮ้ย นั่นมันใครน่ะ นี่แหละครับ คนที่ผมพูดถึง เขาเก่งมากจริงๆครับ ผมไปดูมาแล้ว โอเค เด็กใหม่มาแล้ว ดูแลเด็กใหม่กันให้ดีๆนะ โอเค หวัดดีทุกคน ฉันมีชื่อว่าทัศมีนะ โอเคเลยทัศมี เดี๋ยวฉันจะพาไปรู้จักกับทุกคนในนี้ โอ้โห ดูแล้วหน้าทุกคนนี่เนี่ย รู้สึกว่านิสัยดีนั่นเลย ดูแล้วนู่นใคร โอ้ คนนั้นน่ะเขามีชื่อว่าเฟิร์สนะ เขากำลังฝึกซ้อมอยู่ เพราะว่ากลุ่มของพวกเราน่ะ เป็นกลุ่มนักฆ่ายังไงล่ะ โอ้ อ้าวเฟิร์ส ใช้มือตัดแท่งสีเขียวนั่นให้กลายเป็นสามท่อนสิ ได้เลยครับ วิชา ชา ชา โอ้โหอัศจรรย์ใจมากต่อไปตัดให้เป็นสี่ท่อน ได้ครับผมสบายมาก ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับ ฮะ ใครนะฮะ เฮ้ย ใครให้เอานี่เข้ามาเนี่ย นี่มันฐานลับของพวกเรานะ เดี๋ยวก่อน นี่คือสมาชิกใหม่ของเรา ทัศมิ ยินดีที่ได้รู้จักนะทัศมิ ฉันน่ะมีชื่อว่าเฟิร์สเออจับมือกันเลย โอ้ย นายรู้ไหมว่าเฟิร์สอ่ะเขาเป็นเกย์ด้วยเหรอว้ายไม่เป็นไรหรอกถึงว่าเขาจะเป็นเกย์แต่เขาก็มีความสามารถมาก เฟิร์สทำให้ทัศมิดูสิ ดูนี่นะทัศมิวิชุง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 โอ้สุดยอดไปเลยเฟิร์สฮ่าฮ่าเออจะโดนตอกไหมเนี่ย เออเออนายไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ